วันนี้นะคะที่ก็ไม่ได้ร้องเพลงอีกแล้วเอ้ยนี่นะคะที่ได้ร้องเพลงนะคะที่ได้ซ้อมก่อนนะคะเดี๋ยว โทษทีกล้องหล่นกล้องหล่น นี่นะคะวันนี้ก็เป็นเพลงฉบับใหม่มากเพลง ที่ชอบเอาเพลงของคนอื่นนะก็แบบเรียกนะคะ เพลงแรกนะคะเพลงรักนะต้าววาฬนะคะเป็นเพลงของพี่พี่นุกนุกณดลกับพี่ป้ายปาย อะไรนะป้ายปายนะคะป้ายปายอันนั้นน่ะพี่ก็ขโมยคลิปคนอื่นที่มาร้องมานะคะ อี พี หนึ่งนะคะ รับฟังรับฟังได้เลยค่ะ เพื่อนกันก็รู้เราคบกันมานาน ผ่านเรื่องราวมากมายมาด้วยกัน หยอกล้อเล่นกัน สร้างความผูกพันจนวันนี้ฉัน เริ่มเปลี่ยนไป เพื่อนกันก็รู้เราคบกันแบบไหน ไม่อยากให้คิดไปไกล มากกว่านี้ หยอกล้อเล่นกัน มากไปมันไม่ดีไม่อยากให้เป็นแบบนี้เข้าใจไหม ก็เรามันคิดไปไกล ให้กลับคืนคงไม่ไหว หยุดเท่านั้นก่อนได้ไหมไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา One two three ฉันลามคนนี้จะมีแต่ตาหวาน เรื่องรายวันวานให้ย้อนทิ้งไป ดีแค่ อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดี ต่อกัน ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ก็เรามันคิดไปไกล ให้กลับคืนคงไม่ไหว หยุดเท่านั้นก่อนได้ไหม ไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา ฉันลามคนนี้จะมีแต่ตาหวาน เรื่องราย นว่าในโยนทิ้งไปอย่าได้แค่ อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน ก็ใจมันรักคนนี้ไปนะจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ให้เราคู่กันได้ไหม รักนะไอ้ต้าววาฬ ขอบคุณค่ะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะก็อย่าลืมกด กดแชร์กดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยค่ะน้องกามิกิคิดสมายแล้วก็ กดอย่าลืมไปกดติดตามช่องรักเลิฟละเลิฟรักนะคะ ในแดนนะคะหรือว่าไม่ชอบไม่แดนหรอกค่ะเป็นเพลงนะคะ เลิฟรัก รักเลิฟเอ้ยเลิฟรัก รักเพลงนะคะเลิฟรักรักเพลงนะคะก็เป็นเพลงใหม่เพลงเก่าบ้างเพลงสองศูนย์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าบ้างนะคะก็เป็นสองหกสองบ้างก็เป็นหกศูนย์หกสามบ้างนะคะสองศูนย์สองศูนย์บ้างนะคะก็เป็นเพลงฉบับใหม่นะคะก็เป็น นี่ค่ะของพี่นกนะคะกับพี่ปายนะคะ ชอบมากนะคะเพลงนี้ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องน้องกาวมิกิคิดสมายแล้วก็ก็อย่าลืมกด กดติดตามให้ช่อง เลิฟรักรักเพลงนะคะก็เป็นเพลงนี้เอง รักนะต้าววาฬนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึงหนึ่งสองหมื่นไลค์ด้วยนะคะก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย